ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของสถานะบัญชีร้านค้า หลายคนเนี่ยจะงงตรงนี้ไม่เข้าใจนะครับ เวลาเข้าไปดูที่หน้าสถานะบัญชีร้านค้า ถ้าของใครเข้าไปแล้วขึ้นสีเขียวเป็นศูนย์อ่าร้านค้าของเราไม่มีละเมิดนโยบายอะไรเลย ถือว่าเยี่ยม อันนี้ดีเลยเยี่ยมนะครับ ไม่มี
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ละเมิดนโยบายอะไรนะ ถ้าขึ้นเห็นแบบนี้นะอ่าแต่ถ้าเกิดมาเป็นสีส้ม แต่ขึ้น เอ็น ซี พี ศูนย์ ก็ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ได้ละเมิดนโยบายอะไร แต่แค่ว่าสินค้าของเราเนี่ยอาจจะขาดอะไรบางอย่างนะครับเขาให้ไปแก้ไขสินค้าไปแก้ไขรายละเอียดนะครับ ให้มันดีขึ้นให้มันตรง เช่นให้มันตรง category ไม่ให้มันตรงหมวดหมู่ ก็ไปแก้ไขซะนะครับ ถ้าขึ้นเป็นศูนย์ต่อให้เป็นส้มเป็นเขียวก็ไม่ได้มีผลกับร้านค้าเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ขึ้นนะครับ สีเขียวและมีคะแนน โอ้โห อันนี้ไม่ได้นะครับ มีปัญหาแล้วนะ บอกนิดนึง ถ้าแบบนี้คือมีปัญหานะครับ ร้านจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ หก คะแนนขึ้นไป หนึ่งถึงห้า ไม่เท่าไหร่ ถ้า หก ปุ๊บมีมันเริ่มมีปัญหาทันทีนะครับ นั่นแสดงว่าสิ่งร้านค้าของเราเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับ ถ้า สาม คะแนนเนี่ยจะโดนเตือนจากระบบ หก คะแนนก็จะเตือนจากระบบเป็นครั้งที่สอง ถ้า สิบสอง คะแนนขึ้นไปจะระงับการลงสินค้า เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ คะแนนขึ้นไประงับการลงสินค้าและลดการมองเห็นร้าน สิบสี่ วัน สามสิบหก คะแนนขึ้นไปลงสินค้าเนี่ย ยี่สิบเอ็ด วันงดนะครับ แล้วก็ปิดการมองเห็นทั้งหมด ถ้า สี่สิบแปด คะแนนแบบว่ารวดเดียว สี่สิบแปด คะแนนรวดเดียวโดนปิดร้านเลย แต่ถ้า สี่สิบแปด คะแนนแบบทยอยนะครับ ทยอย ยังมีข้อดีนิดนึงก็คือว่าถ้าผ่านไปหนึ่งปีที่หลังจากวันที่ได้คะแนน ระบบจะรีเซ็ตคะแนนให้ร้านจะกลับมาขายได้เหมือนเดิม แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่รอก็เปิดร้านค้าใหม่ไปเลยนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ผู้ขายเขาบอกว่าผู้ขายสามารถถูกเพิ่มคะแนนลงโทษได้สูงสุด สิบหก คะแนนภายในระยะเวลา เจ็ด วัน ยกเว้นผู้ขายที่ถูกเพิ่มคะแนนลงโทษ สี่สิบแปด คะแนนในคราวเดียวนะครับ ก็คือนะครับ ก็ปิดร้านทันทีนะครับ เขาบอกอยู่ว่าขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของการละเมิดนโยบายนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็คะแนนจะรีเซ็ต สามร้อยหกสิบห้า วันนะ เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้ได้ที่นะครับศูนย์ช่วยเหลือ แล้วก็พิมพ์ในช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คะแนนละเมิดนโยบาย เราก็จะเจอพวกนี้ขึ้นมานะครับ อ่ะโอเคเนาะ นี่ครับ ก็กลับมาดูหน้านี้อีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะมีเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะ ค่อนข้างสำคัญ การให้บริการผู้ขายนะครับ กับการการยกเลิกนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ